สวัสดีค่ะเพจเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะคะ ตัวแท่นนะลูกค้า เหล็กขึ้นมหาศาล ขึ้นแบบรายวันกันเลยทีเดียวนะคะทีนี้ขอแจ้งไว้คลิปนี้ก่อนละกันว่า บีบอ้อยนะทั้งชุดเฟิร์นขอปรับราคาเพิ่มห้าร้อยนะคะค่าเหล็กเหล็กสูงมากใครใครเป็นช่างอยู่นะ ซื้อเหล็กใช้งานเหล็กประจำรู้เลยนะคะ สูงมากจริงนะคะบางตัวอย่างงานที่เป็นพวกถังผสมอะไรที่ใช้เหล็กมากๆช่วงนี้เราก็จะเช็คราคากันเป็นรายวันเลยนะคะตัวนี้ที่เห็นจะเป็นเครื่องยนต์ กุญแจสตาร์ทนะคะ นี่ มันจะมีตัวแบตให้ถามว่าถ้าเป็นรุ่นนี้แต่ว่าถ้าเป็นหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะเป็นเชือกดึงจะเป็นยังไงต่างกันแค่ตรงนี้ค่ะ ไม่มีกล่องแบตให้นะคะแล้วก็ไม่มีชุดกุญแจสตาร์ทก็คือจะมีแต่ตัวนี้ แล้วก็เชือกกระตุก คือถ้าซื้อตัวเนี้ยลูกค้าได้ทั้งเชือกดึงนะแล้วก็กุญแจ เราก็จะตั้งพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ ใส่สายพานมูเล่อะไรเรียบร้อย ห่อ ถาด ก๊อกทองเหลือง ลูกค้าช่วงนี้มาถามในตัวนี้กันเยอะ ตอนนี้อะไรเราหมดนะตัวเนี้ยสั่งไปแล้วยังไม่ได้เลย นะคะสแตนเลส ติดอะไรแล้วนะ ติดกระดาษ นี้ นะคะ แล้วไอตัวลูกกลิ้งตัวเนี้ยลูกค้าไม่ต้องไปปรับมันแน่นมากนะเอาพอตึงๆมือเนี่ยหมุนอยู่ใช่ปะ ตึงเสร็จพอเลยไม่ต้องบีบมากนะคะเพราะว่าสปริงมันแข็งอยู่ นี่ พับได้ เดี๋ยวเราไปดูลูกกลิ้งกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นลูกกลิ้งที่เราสำรองไว้ มันจะมีหลายไซส์หลายขนาดหัว มีลูกบนลูกล่างทางเข้าทางออกนะคะ ไซส์ก็จะไม่เท่ากันของสองระบบอีก ที่เราเตรียมไว้ประมาณนี้ ที่ให้ดูก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดถ้าสนใจเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะคะ ทักเข้ามาได้ สองระบบแล้วก็มีนะคะเดี๋ยวพาไปดู ชึบชึบ แทนแทน ตัวนี้เป็นเครื่องบีบอ้อยสองระบบนะคะสามลูกกลิ้งเหมือนกัน เราจะมีหม้อแปลงให้ด้วยนะคะไปใช้งาน ตัวนี้ก็ขายดีนะคะ ขายเหมือนแบบเวลาทำซุ้มสวยๆลูกค้า เนี่ยมันจะมีสแตนเลสหุ้มด้านข้างเห็นไหมคะ ขนาดก็กระทัดรัด คือถ้าเทียบกับไอตัวเมื่อกี้มันจะเป็นแบบยืนคั้นใช่ไหม อันนี้ก็จะดูแบบสวยงามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราคั้นมันดูแบบเครื่องดูสะอาดสะอ้านไหมเนาะ ราคาก็ หมื่นเจ็ด ไอตัวเครื่องยนต์นั้นก็หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท ก็จะต่างกันหลัก หลักพันนะคะ ไม่เกินนี้ ดูของเยอะมาก แต่ว่าเครื่องขุดอ้อยเราไม่ไม่ได้ทำขายนะคะ โอเค เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะคะ สนใจโทรมา หาเฟิร์นได้ตลอด ถ้าไม่รับก็คืออาจจะแบบเข้าห้องน้ำหรือหลับนะ อะไรเงี้ย โอเค